สวัสดีครับ ผมวินต้น TikTok นะครับ วันนี้ก็ จะพามาแบบ <laughs> ดูสภาพบ้านตอนนี้นะครับ เละหมดเลย เมื่อคืนนี้พายุน่าจะเข้า แล้วก็เสื้อผ้านี้เปียกหมดเลยนะครับ โอ้ งาน จักรวาลมอบงานให้ผม <laughs> มอบงานให้ผมใหม่นะครับ ก็ดูดิน้ำขังเต็มหมดเลยนะครับ นี่ โอ้โห ผ้าใบก็ยังเอาไม่อยู่นะครับ ผมเมื่อคืนนี้ผมไม่ได้นอนบ้านนะ เมื่อคืนนี้กลับมาแล้วก็ฝนตกหนักนะครับ ไปให้กำลังใจบ่าวเบียร์ที่จังหวัดนครพนมเนาะ พอดีบ่าวเบียร์เนี่ยเขาได้ไปชี้แจงนะครับ เรื่อง ลอตเตอรี่เก้าสิบล้านนะนะครับ แล้วก็ ออกรายการโหนกระแสด้วยเนาะ ก็ไปนั่งเกาะขอบจอเลย ผมน้ำตาไหลเลย <laughs> ก็ตอนกลับมาก็ไม่ได้นอนบ้านนะครับนะ ก็ไปอาศัยนอนบ้านน้า ก็ขอบคุณน้าอาจารย์มริวันนะครับ ที่ เมตตาผมนะครับ ให้ผมได้มีที่พักหนึ่งคืนเนาะนะครับ ก็ขอบคุณ คุณน้ามากนะครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวคอยวันนี้นะครับ ผมก็จะ จัดนะครับ อ่า ค่อยๆจัดไปแหละ จะจัดห้องใหม่ เพื่อนๆคอยดูว่า เดี๋ยวเอาเป็นคลิปใหม่ดีกว่าเนาะ มันจะยาวเกินนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ